มา
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบมุมมองพี่เจี๊ยบเป็นไงบ้างครับ
ก็ได้สามหน้านะเหมือนครั้งที่แล้ว
ครับ เหมือนครั้งที่แล้ว
ที่ก็ให้เครดิตกรรมการเข้าไปว่าเที่ยวที่แล้ว เขาให้เราชนะคู่ขี้ มันก็เบียดกัน ยินดีกับทีมงานพี่ดอนนะครับทีมงานยินดีกับทีมงาน น้องแป๊ะยิ้มด้วยใครจะใส่ดี
ครับผม
นี่ไม่ใช่วันของเราเท่านั้นเองครับ
ครับ
ไป
ดีกว่าเดียว
สวัสดี
สุดหล่อน้องเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้แพ้ครับ แพ้เขา
เสียดายไหมน้องชาย
ก็เสียดายอยู่ครับ
ครบยกสุดท้ายมุมมองของเรา เราน่าจะมีโอกาสชนะไหม
ก็มีโอกาสครับ
อืม
ก็มุมมองของเราด้วยครับก็มุมมองของเขาด้วย
อืม เราได้ลูกไหนที่เราคิดว่าเราจะน่าเป็นผู้ชนะ
ก็ ลูกแตกลูกเดินนะครับ
เออ
เขาก็จะได้ลูกเตะของเขาครับ
อืม
ปลายยกสี่ลูกเดียว เสียดายครับเขาก็มีเกี่ยวเชือกเอาเปรียบด้วย
อืม
แต่ก็ยอมรับการตัดสินครับวันนี้ อยู่ที่กรรมการนะครับก็ยอมรับครับ
เป็นไงแป๊ะยิ้มวันนี้มาแตกต่างกับสองไฟท์ที่เจอกันก่อนหน้านี้ไหมน้อง
ก็ไม่ค่อยแตกต่างครับแต่ไฟนี้แกไม่ถอยเยอะครับ แกตั้งสู้ด้วย
ต้องสู้ด้วย
ก็เพราะว่าแกมีแผลแตกด้วยครับยกสอง
อืม
ก็น่าจะเป็นตัวเป็นเกมให้แกตั้งสู้ครับ
พอผลออกมาอย่างนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็แอบเสียใจอยู่ครับแอบเสียดายอาชีพด้วย
อาชีพเท่าไหร่
แล้วต้นก็น่าจะ50,000ครับ ชนะได้ก็น่าจะมีเยอะกว่านั้น
ถ้าชนะน่าจะได้เป็นแสนนะ
คิดว่าวันนี้ต้องกลับไปปรับปรุงจุดไหนบ้างครับ
ก็ บางลูกแข้งนะครับลูกการเข้ามวย มีอาวุธนำ
อืม อืม
หลากหลายกว่านี้ครับ
ถ้ามีโอกาสจะแก้มือไหม
ก็ แยกไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่าน้ำหนักนี้ไม่ไหวแล้วครับ
อืมคิดว่าเวทเราไฟต์ต่อไปเท่าไหร่ครับ
115 116ครับ
อืม
แต่นี่ยังเยอะอยู่ครับ
อ่ะถึงแม้วันนี้จะแพ้อยากขอโทษใครบ้างครับ
ก็ ขอโทษแฟนมวยครับ ก็ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกท่านครับ ผู้ที่คอยให้กำลังใจครับวันนี้ทำไม่ได้ครับ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ไว้หน้าว่ากันใหม่ครับ
สู้ต่อไปครับผมเป็นแรงใจให้ครับ
น้องชาย
พี่ตี